รั่งนะคะ มาแบบจากเมืองนอกนะคะ ก็ รู้สึกก็โอเคหรือว่าดูมันดีกว่าอาหารไทยคิดผิดแล้วนะคะ ต้องกลับมา มองอาหารไทยว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอยิ่งทำวิจัยศึกษาไปนะคะ จากที่ดิฉัน อยู่ในวงการนี้นะคะ แล้วก็ฟังตามข้อมูลนะคะ ในฐานะที่เป็นนักประชาสัมพันธ์แล้วก็ตามข้อมูล ปรากฏว่ายิ่งนานวันข้อมูลเรื่องของอาหารไทยว่ามันดียังไงเนี่ยมันยิ่งมากขึ้นมากขึ้นจนเราแบบมหัศจรรย์ใจจริงๆนะคะทำให้เรารู้ว่าแหมเรามีของดีเยอะแยะเลย แต่ว่าบางทีเรากินทุกวันจนเรามองไม่รู้คุณค่านะคะ และจากการศึกษาของอาจารย์แก้วและอาจารย์มลดีเนี่ยก็เป็น เป็นผลงานวิจัยอีกทางหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เราได้ข้อมูลดีๆของอาหารไทยอีกนะคะ ก็คนไทยคงต้องกลับมากินอาหารไทย ไม่ใช่เฉพาะกับมะเร็งอย่างเดียวใช่ไหมคะอาจารย์ จริงๆแล้วเรื่องอื่นๆอีก
คือความจริงในหนังสือเนี่ยนะฮะผมมีอะไรจะแสดงนิดหนึ่งคือในส่วนที่เป็นสูตรของอาหารเนี่ยนะฮะ เราจะมีบอกว่าอาหารมื้อแต่ละชามเนี่ย มันมีองค์ประกอบอะไรบ้างที่จะต้านพิษได้ ซึ่งอันนี้จะเป็นมันจริงมันเป็นองค์ประกอบทั่วไปที่อยู่ในอาหารไทยทั่วไปเพราะฉะนั้นอาหารชามอื่น ที่เราไม่ได้ทำแต่ถ้ามีองค์ประกอบเหมือนกัน มันก็น่าจะต้านได้เพราะฉะนั้นอันนี้นักศึกษาหรือเด็กๆนะฮะเด็กนักเรียนจะสามารถเอาเล่มนี้ไปใช้ได้ แล้วที่สำคัญคือสิ่งที่เราในหลักสูตรที่ผมสอนเนี่ยอยากจะทำอยากจะสอนให้นักศึกษาหรือคนไทยทั่วไปรู้ก็คือว่าเวลาจะไปกินข้าวเนี่ย ไปซื้อข้าวไปไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารขายข้าวแกงอะไรก็ตามเราจะเลือกกินชามไหนจานไหนดีคือสอนให้เลือกกินเป็นไม่ใช่ มีข้าวแล้วก็มีหมูหวานอย่างเดียวหรือไข่พะโล้อย่างเดียวแค่นี้มันไม่พอเพราะว่า ทั่วไปเนี่ยเรารู้ว่าตอนนี้เขามีข้อมูลว่าถ้ากินอาหารเมื่อไหร่จานอาหารต้องเป็นสีรุ้ง นะครับก็มีผักมีผลไม้มีอะไรก็ตามอยู่ในจานนั่นนะให้มัน หลากสีสันดูสวยเป็นสีรุ้งหรือว่าจริงเริ่มต้นจริงไม่ใช่สีรุ้งก็ใช้คำว่าเป็นสีของกล่องดินสอ
สีสัน
ระบายสีนะฮะก็ใช้ color pencil แล้วก็มีคนมาแปลงเป็นอาหารสีรุ้งนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเรากินอาหารวันไหนถ้าเรียนจบหลักสูตรผมไปแล้วเนี่ยไปเลือกซื้ออาหารที่มีสีสองสีเนี่ยถือว่าแย่ละเพราะฉะนั้นทุกคนจะถูกบังคับโดยอัตโนมัติว่าต้องกินอาหารหลากสีนะ
สี ค่ะ
และอย่างที่บอกว่ากระทรวงสาธารณสุขบอกว่ากิน
กินหลากหลายหรือเปล่าคะอาจารย์ครึ่งอ๋อข้าวครึ่ง
ข้าวครึ่งหนึ่งอาหารกินอาหารครึ่งก็จะผักผลไม้ครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
เราก็สอนเรื่องนี้เป็นหลักเพราะว่าจริงๆมันก็คือแบบการว่าอาหารที่เรากินแต่ละมื้อ หรือแต่ละวันเนี่ย ต้องครบห้าหมู่ต้องมีหลักสีนะฮะ
ค่ะแล้วแล้วคำว่าหลากหลายนี่ก็ในในความหมายเดียวกันใช่ไหมคะอาจารย์ ให้คุณอาจารย์มลดีอธิบายต่อนะคะ
คำว่าหลากหลาย
ค่ะ
หมายถึงว่าเราต้องกินให้ครบห้าหมู่อยู่แล้วแต่ในห้าหมู่ของแต่ละมื้อเนี่ยควรจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป
ค่ะ
เพื่อเพื่อที่อะไรหนึ่งคือเพื่อสมมติถ้าเรากินอาหารห้าหมู่เนี่ยซ้ำเดิมทุกวันทุกวันเราก็อาจจะได้รับสารพิษที่ปนเปื้อนเข้ามาในอาหารนั้นซึ่งเมื่อเราได้รับสารพิษเข้ามาในร่างกายเราทุกวันเหมือนเดิมทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดการสะสมในร่างกายได้ซึ่งร่างกายก็จะมีการ ขับถ่ายสารพิษนั้นไม่ทันก็เกิดการสะสมทำให้เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นอาหารห้าหมู่ที่รับประทานเนี่ยควรจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปค่ะ
ค่ะพอมาถึงตรงนี้ก็ถ้าบอกว่ากินอาหารไทยนี่ก็ได้อาหารหลากหลายเหมือนกันนะคะ
ใช่
เพราะว่าอาหารไทยเนี่ยอย่างผักก็มีหลายอย่างอย่างต้มนึ่งนะคะหลากหลายในเรื่องของการปรุงวิธีปรุงเราต้องเลือกใช่ไหมคะ
ประเภทของอาหารมีหลากหลายมาก
ค่ะ แล้วในอย่างแกงอย่างหนึ่งเนี่ยอย่างที่อาจารย์พูดแกงเลียงเนี่ยก็อยู่โอ้โห
มีผักหลายชนิดมากมาย
มากมากได้ถึงเกินสองสามชนิดห้าชนิดหกชนิด
ใช่ซึ่งเราสามารถประยุกต์เปลี่ยนผักได้ตามตามความชอบ
ใช่
ที่เราชอบผักชนิดไหนแต่ให้มีมากมากหลายผักแค่นั้นเอง
ค่ะก็อันนี้ก็จะเห็นถึงคุณประโยชน์ของอาหารไทยนะคะว่ามันเป็นอาหารเพื่อสุขภาพพูดได้เลยนะคะอาจารย์ว่าอาหารไทยอาหารสุขภาพ
คือเมืองนอกเมืองนอกที่อังกฤษเนี่ยนะครับมันมีองค์กรใหญ่องค์กรหนึ่งเกี่ยวกับการป้องกันมะเร็งเนี่ยเขาแนะนำคนอังกฤษว่าถ้าออกไปนอกบ้าน ถ้าจะกินอาหารชาติอื่นเนี่ยเขาแนะนำเลยสี่อาหารสี่ชาติ
อะไรบ้างคะ
ชาติแรกคือของอินเดีย จีน อิตาเลียน แล้วก็ไทย เพราะฉะนั้น อย่างของจีนเนี่ยเราก็รู้ว่าสมุนไพรเยอะแต่ค่อนข้างเค็ม ไม่เค็มก็จืด ถ้าอินเดีย ก็มักจะค่อนข้างเทศขึ้นจมูกเลย
เทศเยอะกว่าเครื่องเทศเครื่องเทศเยอะ
ค่ะ
แต่ของไทยเนี่ยเออเราอยู่เราเราประเภท จับทุกอย่างเอามาหมดผสมไปผสมมามันจะกลมกล่อมมากยิ่งถ้าใครเคยอ่านกราบหอกโลงเหเรือของเจ้าฟ้ากุ้งนะฮะ จะรู้สึกว่าเออมันพรรณนาเขาท่านพรรณนาไว้ได้อาหารไทยที่ น่ากินมากคือแต่ที่เวลาเราพูดถึงอาหารไทยเนี่ย หนังสือเล่มนี้ไม่ได้ทำอาหารแบบโบราณนักเนื่องจากว่าเนื่องจากว่า ทำไปก็คงจะไม่ค่อยมีประโยชน์ที่คนไม่ค่อยกินแล้วเลยจับอาหารที่คนกินจริงๆดีกว่ามาทำนะฮะ เออแต่หลายๆอย่างเนี่ยฝรั่งชื่นชอบมากอย่างเช่นฝรั่งที่ชอบกินผัดไทย มีอาจารย์ท่านหนึ่งของสถาบันเนี่ยไปเที่ยวไปไปประชุมวิชาการที่ทาง หมู่เกาะซามัวปรากฏว่าไปร้านอาหารไทย ร้านอาหารไทยของฝรั่งของคนเกาะนั้น สั่งผัดไทยมากินเพื่ออยากจะระลึกถึงประเทศไทยไปเจอผัดราดหน้าผัดซีอิ๊วไปเจอผัดซีอิ๊วก็บอกว่าไอ้เจ้าของร้านบอกว่า นี่แหละผัดไทยพอที่ไปเมืองไทยบอกนี่แหละผัดไทยคืออะไรว่าเขาไม่รู้จักผัดไทยเพราะฉะนั้นโครงการของที่ทาง สภาวิจัยส่งเสริมเนี่ยคือเป็นโครงการที่ทำให้คนต่างชาติรู้ว่าอาหารไทยจริงๆเป็นยังไงและมีมาตรฐานยังไงบ้าง
ค่ะอาจารย์คะดิฉันเห็นหน้าปกมีส้มตำด้วย จานเด็ดเลยค่ะอยากให้อาจารย์รู้ดีว่าส้มตำนี้ ช่วยเป็นอาหารที่แนะนำด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะขึ้นหน้าปกเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ส้มตำเนี่ยถือเป็นสลัดผักจานเด่นของไทยเป็นผักสดปรุงสดทุกอย่างไม่ผ่านความร้อนเพราะฉะนั้นสารอาหารที่มีประโยชน์ บางอย่างที่ไม่สลายไปโดยความร้อนเนี่ยก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นเรากินส้มตำเนี่ยเราก็จะได้สารอาหารที่มีประโยชน์จาก ผักสดมากมายซึ่งนอกจากนี้ยังให้กากใยอาหารเยอะอีกด้วย
ค่ะก็อาจจะต้องระวังเรื่องถั่วไหมคะอาจารย์
เอ่อ ถ้าจริงเนี่ยถ้าถ้าเป็นคน รักษาสุขภาพจริงนะหลายๆคนเนี่ยเขาเอาถั่วลิสงไปเอง ให้แม่ค้าตำด้วยอันนั้นเลยแล้วก็บังคับแม่ค้าว่าก่อนจะตำเนี่ยนะ ล้างครกให้สะอาดก่อนคือคือครกบางครกเนี่ยตำส้มตำปูดอง เราแนะนำเราส่งเสริมการกินส้มตำแต่ไม่แนะนำให้กินปูเค็ปูดอง เพราะปูดองส่วนใหญ่ไม่ค่อยสะอาดเนื่องจากว่าบางร้านเนี่ยจะเอาปูดองเนี่ยมาทำให้สุกหรือจะใส่ปลาร้าก็ตามเนี่ยต้องเป็นปลาร้าที่ค่อนข้างจะสุกนะไม่ถ้าไม่สุกเนี่ยก็ไม่แนะนำมีอย่างหนึ่งที่เรารู้เกี่ยวกับส้มตำคือส้มตำเนี่ยเป็นสลัดที่มีประโยชน์เพราะฉะนั้น วันไหนกินอาหารจานไหนเช่นกินหมูปิ้งเนี่ยเรารู้ว่ามีสารก่อมะเร็งแน่
เพราะเพราะจากไอ้ไม่เกรียมใช่ไหมคะ
กิน ไม่เกรียมหรือว่ากินกินปลาทอดเนี่ยมีสารก่อมะเร็งแน่ กินส้มตำตาม มันจะช่วยฮะเพราะว่ามันมันจะเป็นลักษณะอาหารที่ช่วยป้องกัน ลดความเสี่ยงให้เรา
ฟังอาจารย์พูดเหมือนส้มตำก็เป็นอาหารล้างพิษเหมือนกันนะคะ
ใช่ใช่เป็นอาหารยอดนิยมรับประทานได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่
ค่ะเดี๋ยวนี้หาทานง่ายด้วยนะคะเพียงแต่ว่าเวลาเลือกก็เลือกเจ้าที่สะอาดหน่อยแล้วกันนะคะก็ เป็นสลัดผักแบบไทยๆนะคะถ้าเอ่อก็อันนี้ก็เป็นเมนูที่ที่น่าสนใจทีเดียวนะคะหลายๆเมนูซึ่งอย่างที่ฉันดูอีกเมนูหนึ่งห่อหมกเนี่ยค่ะอาจารย์มฤดีคะห่อหมกนี่มีอะไรเด่นน่าแนะนำหรืออะไรถึงได้เอามาลงในเล่มนี้ด้วยค่ะ
ห่อหมกเนี่ยจุดเด่นของมันอยู่ที่น้ำพริกแกงที่เอามาใช้ซึ่งมันก็คือมาจากน้ำพริกแกงเผ็ดน้ำพริกแกงเผ็ดเนี่ยมีเครื่องเทศสมุนไพรที่ ให้ประโยชน์มากมาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในห่อหมกก็คือเอ่อผักที่มาใช้เป็นตัวรองใช่ใช่
ที่เราลองข้างล่าง ต้องต้องทานนะคะใช่ไหมคะ
ควรจะทานค่ะ
ผมผมแนะนำนิดหนึ่งห่อหมกเนี่ยต้องใบยอเพราะว่าเคยเคยมีอาจารย์ที่สถาบันมะเร็งเนี่ยนะฮะ เอาใบยอเนี่ยไปวิจัยเลยว่ามันมีมันสามารถต้านสารก่อมะเร็งในสัตว์ทดลองได้ไหมปรากฏว่าเด็ดมาก เพราะงั้นถ้ากินห่อหมกเนี่ยที่เป็นผักกาดขาวเนี่ยไม่ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ก็ใบผักกาดขาวมันไม่ค่อยมีอะไรหัวละพาดีครับใช้ได้แต่ถ้าเป็นใบยอนี่สุดยอดเลยฮะเพราะฉะนั้นห่อหมกใบยอเนี่ยจะเป็นอาหารที่
โหระพา
อีกแต่เราต้องมาเพนนะ
แต่คนที่มีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลสูงต้องนิดต้องระวังนิดหน่อยเพราะว่ามันมีกะทิสูงอยู่ด้วยค่ะ
ระวัง อ๋อ คือหมายถึงห่อหมกใช่ไหมคะค่ะ
แล้ว ใช่ค่ะแล้วในหนังสือเล่มนี้เราก็
มีคำอธิบายตรงส่วนนี้
ทำมีคำอธิบายแล้วก็วิจัยห่อหมกที่ใส่ใบยอ
ค่ะหนังหนังสือเล่มนี้นี่ดิฉันฟังมา
ค่ะ
เอ่อแล้วนะคะที่อาจารย์พูดให้ฟังเนี่ยนะคะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรนะคะเป็นงานวิจัยอะค่ะที่ลงสู่ประชาชน นะคะส่วนใหญ่งานวิจัย เอ่อก็เอาส่งไปให้ทางกระทรวงหรือทางอะไรเอาไปเป็นนโยบายใช้ใช่ไหมคะอาจารย์อันนี้นี่มันมันเป็นอะไรที่วิจัยแล้วประชาชนได้ประโยชน์จริงๆแล้วก็จับต้องได้เอาไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้เลยจะมีอะไรจะเสริมตรงนี้ไหมคะ
คืองานวิจัย